ในช่วงโค้งสุดท้ายของปีแบบนี้นะคะ มีหุ้นที่เตรียมจะเข้าตลาดหลากหลายตัวนะคะ วันนี้จะพามาทำความรู้จักนะคะกับการเตรียมเสนอขาย IPO ของหุ้น SPRC นะคะ เราจะไปพูดคุยค่ะ กับทางด้านของผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการหัวหน้าฝ่ายตลาดทุนสายงานวาณิชธนกิจและตลาดทุนของบล.ภัทรนะคะ อยู่กับคุณอนุวัฒน์ร่วมสุขค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณธนวัฒน์
ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับการเตรียมเปิดจอง IPO ล่าสุดมีความคืบหน้ายังไงบ้างคะ
ครับก็ในส่วนของผู้บริหารเนี่ยก็ อยู่ระหว่างการทำรถโชว์กับนักลงทุนนะครับเราทำเสร็จสิ้นไปแล้วในกรุงเทพแล้วก็ใน4จังหวัดหัวเมืองของประเทศไทยนะครับ วันนี้เนี่ยยังอยู่ที่สิงคโปร์นะครับพรุ่งนี้จะไปที่ฮ่องกง แล้วก็อาทิตย์หน้าเนี่ยจะเป็นที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็ที่อังกฤษครับ แล้วก็เราพร้อมเปิดจองเนี่ยก็คือวันจันทร์ที่ 23 24 แล้วก็วันพุธที่ 25 ที่จะถึงนี้นะครับที่สาขาทั่วประเทศของธนาคารที่ร่วมจัดจำหน่าย 4 แห่งด้วยกันก็คือธนาคารกรุงเทพกรุงไทย กสิกรไทย นะครับแล้วก็ไทยพาณิชย์ครับ
ค่ะ ในราคา IPO 9 บาทใช่ไหมคะ
ใช่ครับกำหนดราคาเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะสำหรับตัวจุดเด่นของธุรกิจแผนการธุรกิจเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ต้องเรียนว่า SPRC เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ดำเนินธุรกิจโรงกลั่นน้ำมันชั้นนำของประเทศไทยนะครับถ้าดูกำลังการผลิตเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 165,000 บาร์เรลต่อวัน ถ้าคิดเป็นกำลังผลิตรวมของประเทศเนี่ยก็คือประมาณสัก 13% แต่ว่าด้วยเทคโนโลยีที่เน้นการผลิตน้ำมันเบนซินเนี่ยทำให้
ค่ะ
SPRC สามารถผลิตน้ำมันเบนซินเนี่ยได้ประมาณสัก1 ใน 3ของความต้องการใช้ในประเทศนะครับซึ่งน้ำมันเบนซินเนี่ยเป็นน้ำมันที่ ให้มาจิ้นกับบริษัทที่สูงกว่าน้ำมันประเภทอื่นๆครับ
ค่ะ
ครับ
สำหรับการค่ะเชิญค่ะ
นอกเหนือจาก นั้นเนี่ยก็จะเรียนเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง ลักษณะการทำธุรกิจนะครับซึ่ง มีความเชื่อถือได้แล้วก็มีความคล่องตัวของโรงกลั่นนะครับทำให้ต้นทุนการดำเนินงานเนี่ยอยู่ในระดับที่ต่ำแล้วก็มีฐานะการเงินที่แข็งแกร่งนะครับสุดท้ายที่ผมอยากจะเน้นนิดนึงก็คือเรื่องของความสัมพันธ์กับเชฟรอนนะครับในฐานะผู้ถือหุ้นหลักเนี่ย เชฟรอนนี่จะช่วย SPRC ในเรื่องของการจัดหาน้ำมันดิบแล้วก็วัตถุดิบอื่นๆนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็จะช่วยในการรับซื้อผลิตภัณฑ์ที่ SPRC ผลิตได้เพื่อไปจำหน่ายต่อไปนะครับแล้วก็ให้ความช่วยเหลือทางด้านของเทคนิคต่างๆนะครับ
ค่ะ การระดมทุนครั้งนี้จะนำไปพัฒนาธุรกิจยังไงบ้าง แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อผู้ลงทุนยังไงคะ
ครับก็ สำหรับคนที่ขายหุ้นครั้งนี้นะครับมี2คนด้วยกันก็คือตัว SPRC เองนะครับซึ่งเงินที่ได้มาเนี่ยก็จะไปใช้ในการชำระหนี้เงินกู้ที่มีอยู่นะครับที่เหลือเนี่ยก็ไปต่อยอดเป็นจุดหมุนเวียนในการของธุรกิจนะครับส่วนผู้เสนอขายอีกคนหนึ่งเนี่ยก็คือบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับซึ่งความตั้งใจเนี่ยก็คือจะขายหุ้นที่ถืออยู่ทั้งหมดครับ
ค่ะได้ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะนี่ค่ะเป็นความคืบหน้าล่าสุดช่วงนี้กำลังเดินสายรถโชว์แล้วก็เตรียมที่จะมีการจำหน่าย IPO นะคะตามธนาคารที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะคะมาสู่ตลาดหุ้นไทยในช่วงภาคเช้านี้บรรยากาศการลงทุนในช่วงภาคเช้าตอนนี้บวกขึ้นมา 9 จุดนะคะ 1,386 จุดค่ะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะกับนักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์ของบริษัทหลักทรัพย์ CIMB ค่ะเราอยู่กับคุณธีรศักดิ์ ธนวรากุลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะภาพเทรนด์ของตลาดหุ้นเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เมื่อวานนี้นะครับตลาดเนี่ยมีแรงขายนะครับเกิดขึ้นในตัวของปตท.นะครับเลยทำให้หลุดแนวรับสำคัญนะครับที่บริเวณ
ค่ะ
1,380 เนี่ยลงไปนะครับแต่ถ้าพิจารณาจากตัวของแนวโน้มนะครับของ Set Index ในรอบนี้นะครับการย่อลงมานะครับทดสอบแนวรับบริเวณ
ค่ะ
1,370 จุดนะครับของ Set Index เนี่ยผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่เรียกว่าต้องจังหวะของการเข้าซื้อนะครับเพื่อคาดหวังนะครับการดีดตัวที่แนวรับสำคัญนะครับกลับขึ้นไปเคลื่อนไหวนะครับในกรอบแนวโน้มขาขึ้นนะครับโดยมีแนวต้านนะครับของ Set Index ในช่วงสั้นอยู่ที่ระดับ 1,400 กับ 1,420 จุดนะครับถ้าเบรกขึ้นไปได้เนี่ยก็คาดหวังนะครับในแนวต้านถัดไปนะครับที่
ค่ะ
1,450 นะครับเพียงแต่ว่าในแง่ของกรอบแนวโน้มขาลงในระยะยาวเนี่ยการทะลุผ่าน 1,420 นะครับจะเป็นสัญญาณในเชิงบวกที่ใหญ่มากๆเพราะว่าเป็นการทะลุผ่านแนวโน้มขาลงครับผม
ค่ะ
ในแง่ของจังหวะนะครับถ้าเราดูจาก โครงสร้างนะครับของการปรับฐานของ Set Index นะครับในช่วงของการขึ้นนะครับในช่วงเดือนสิงหานะครับแล้วก็มีการปรับฐานลงมาในช่วงเดือน ตุลานะครับจะพบว่าการปรับฐานในรอบนี้นะครับมีลักษณะหรือว่ามีช่วงเวลาเนี่ยที่ใกล้เคียงกันนะครับก็คือการย่อลงมานะครับในช่วง สัปดาห์ที่แล้วนะครับต่อเนื่องในสัปดาห์นี้เนี่ย bottom หรือว่าจุดต่ำสุดนะครับที่ตลาดทำเอาไว้ในช่วงวันจันทร์เนี่ยจะอยู่ที่ 1,368 นะครับซึ่งเป็น
ค่ะ
โซนแนวรับนะครับในแง่ของ time frame นะครับที่อยู่ใน time frame เดียวกับการปรับฐานในอดีตนะครับซึ่งเป็นไปได้ว่าถ้าการดีดตัวในรอบนี้นะครับ Set Index ไม่ทำ new low หลุด 1386 นะครับลงไป แนวรับที่เกิดขึ้นในช่วงวันจันทร์จะเป็น bottom นะครับแล้วก็ตัวของ Set Index เนี่ยจะมีโอกาสขึ้นต่อนะครับไปทดสอบแนวต้านสำคัญบริเวณ 1,414 ถึง 1,420 ครับซึ่งถ้าเบรกได้เราคิดว่าน่าจะมีโอกาสขึ้นต่อไปทดสอบแนวต้านที่ 1,450 จุดได้เลยครับผม
ค่ะ
ในแง่ของตัวหุ้นนะครับเรามาดูกันในแง่ของตัวหุ้นในกลุ่มสื่อสารนะครับหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีเรื่องของการประมูล 4G นะครับแล้วก็อย่างที่เรียนไปนะครับหลังจากการประมูลสัก 1 เดือนนะครับหุ้นในกลุ่มสื่อสารเนี่ยอาจจะยังเป็นทิศทางในเชิงลบอยู่นะครับแล้วก็ในครั้งนี้เนี่ยหุ้นในกลุ่มสื่อสารเองก็ยังมีในการประมูลขึ้น 900 นะครับอยู่อีกครั้งหนึ่งในช่วงต้นเดือนธันวาเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ทิศทางของหุ้นในกลุ่มสื่อสารในระยะสั้นนะครับผมยังคิดว่ายังถูกกดดันอยู่นะครับจากเรื่องของราคาประมูลที่ค่อนข้างแพงนะครับในคลื่น 1,800 ถ้ายังไม่มีความชัดเจนนะครับในคลื่น 900 เนี่ยผมคิดว่าหุ้นสื่อสารทั้ง 4 ตัวนะครับยังมีความเสี่ยงที่จะถูกกดดันในเรื่องของการเข้าประมูลนะครับ ตัวแรกนะครับตัวของ Advance เนี่ย ถ้าเราดูจากโครงสร้างนะครับราคาเนี่ยมีการปรับตัวลดลงหลุดแนวรับสำคัญนะครับที่บริเวณ 217 นะครับลงไปในแง่ของความเสี่ยงนะครับตัวของ Advance เนี่ยมีความเสี่ยงที่จะลงไปแถวแถวโลเดิมนะครับที่บริเวณ 206 ถึง 205 นะครับแล้วก็การดีดตัวในช่วงสั้นนะครับถ้ายังไม่มีการประมูลเกิดขึ้นเนี่ยเราคิดว่าการดีดตัวกลับขึ้นไปบริเวณ 215 ถึง 216 นะครับน่าจะเป็นจังหวะของการ ขายก่อนนะครับสำหรับคนที่ซื้อเก็งกำไรในช่วงสั้นนะครับแต่สำหรับคนที่ติดเกินกว่า
ค่ะ
230 ขึ้นไปนะครับการย่อลงมาบริเวณ 206 นะครับคิดว่าเป็นจังหวะในการเข้าซื้อที่น่าสนใจเพราะว่าแนวรับสำคัญนะครับคิดว่าน่าจะยังแข็งแกร่งอยู่ครับผม
ค่ะ
ตัวทูนะครับในแง่ของโครงสร้างเนี่ยปรับตัวลดลงมาทดสอบจุดต่ำสุดเดิมนะครับบริเวณ 9 บาทนะครับแต่ว่าในช่วงสั้นเนี่ยยังไม่เห็นเรียกว่าสัญญาณการฟื้นตัวนะครับแล้วก็เมื่อพิจารณาจากทิศทางนะครับความเสี่ยงของ True อาจจะยังเป็นแนวโน้ม sideway down อยู่นะครับแล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะหลุดแนวรับบริเวณ 9 บาทเนี่ยลงไปนะครับถ้าไม่สามารถกลับขึ้นมายืนเหนือระดับ 10 บาทสำหรับรอบนี้นะครับ แจ๊สในแง่ของความเสี่ยงอาจจะค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับตัวของ True นะครับเพราะว่าเราดูจากโครงสร้างนะครับในระยะยาวเนี่ยแจ๊สมีแนวรับสำคัญอยู่ที่บริเวณ
ค่ะ
4.90 นะครับแล้วก็บริเวณ 5 บาทเนี่ยเราเริ่มเห็นแรงซื้อกลับนะครับที่น่าสนใจเกิดขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าในแง่ของการดีดตัวของตัวแจ๊สเนี่ยอาจจะยังมีข้อจำกัดก็คือแนวต้านที่บริเวณ5บาท50เนี่ยน่าจะยังผ่านยากอยู่ครับผมเพราะฉะนั้นตัวของแจ๊สนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในแง่ของการเข้าประมูลเนี่ย
ค่ะ
ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องได้ในเรื่องของตัวคลื่น 900 นะครับเพราะว่าถ้าเราดูจากราคาประมูลในคลื่น
อืม
1,800 เนี่ยอาจจะเห็นว่าแจ๊สเนี่ยเป็นเบอร์ 3 นะครับที่ดันราคาเนี่ยให้ค่อนข้างสูงนะครับที่ในคลื่น
ค่ะ
900 เนี่ยถ้าสมมุติแจ๊สนะครับเรียกว่าไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าหุ้นในกลุ่มสื่อสารทั้งกลุ่มเนี่ยจะเริ่มมีสัญญาณที่ดีแล้วก็จะกลับมาเป็นแนวโน้มขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าจะต้องรอให้ความชัดเจนในเรื่องของการประมูลคลื่น
อืม
900 เนี่ยผ่านไปได้ก่อนนะครับ
ค่ะ ในทางตรงข้ามแจ๊สล่ะคะจะเป็นยังไงถ้าหากว่าสมมุติว่าแจ๊สไม่ได้สักใบเลย
ครับสำหรับตัวของแจ๊สนะครับถ้าตัวของแจ๊สเนี่ยไม่ได้ในเรื่องของการเข้าประมูลในรอบนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นจังหวะที่ดีนะครับในแง่ของการเก็งกำไรในระยะสั้นเพราะว่า
ค่ะ
แจ๊สเนี่ยได้มีการเตรียมนะครับในเรื่องของเงินนะครับเอาไว้ในการประมูลเนี่ยค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของการจ่ายเงินปันผลพิเศษเนี่ยออกมาให้ครับผม ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นตัวของ DTAC นะครับ DTAC นะครับถ้าเราดูจากคลื่น 1,800 เนี่ยจะเห็นว่าเป็นคนที่บิดเนี่ยต่ำที่สุดแล้วก็ถอนตัวออกไปก่อนนะครับ
ค่ะ
จึงทำให้ในแง่ของความกังวลของนักลงทุนเนี่ยว่าตัวของ DTAC จะเรียกว่า สู้ในเรื่องของตัวราคาประมูลขึ้น 900 เนี่ยหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าดูจากเม็ดเงินนะครับ แจ๊สเนี่ยมีความเรียกว่ามีการเสนอราคาเนี่ยที่ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับตัวของ DTAC เลยทำให้แรงกดดันในรอบนี้เนี่ยลงมาที่ DTAC เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแนวรับในแง่ของกรอบแนวโน้มขาลงนะครับของ DTAC ในรอบนี้นะครับถ้าสมมุติว่ามีการลงนะครับหลุดระดับ 50 บาทเนี่ยลงไปเนี่ยความเสี่ยงนะครับของตัว DTAC ในรอบนี้อาจจะมีโอกาสที่จะย่อลงไปแถวๆ 46 หรือว่า 45 อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะต้องรอให้มีความชัดเจนในเรื่องของการประมูลขึ้น
ค่ะ
900 เนี่ยในช่วงต้นเดือนหน้าก่อนนะครับจึงจะเป็นจังหวะในการเข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรสำหรับตัวของ
ค่ะ
DTAC ครับผม ที่ในแง่ของหุ้นนะครับที่เริ่มมีสัญญาณในเชิงบวกเกิดขึ้นนะครับในทางเทคนิคเนี่ยมีอยู่ 2 กลุ่มนะครับ
ค่ะ
กลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มของโรงกลั่นนะครับ
ลงกลั่นนะคะ
แล้วก็กลุ่มที่2เนี่ยจะเป็นตัวกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตัวกลุ่มโรงกลั่นนะครับที่น่าสนใจนะครับตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวของท็อปนะครับหรือว่าตัวไทยออยล์นะครับถ้าเราดูภาพของโครงสร้างในระยะยาวนะครับปรากฏว่าตัวของท็อปนะครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นทะลุผ่านแนวต้านสำคัญนะครับที่บริเวณ
ท็อป ค่ะ
61 เนี่ยกลับขึ้นมาได้ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ทิศทางนะครับตอนนี้เนี่ยมีสัญญาณในเชิงบวกเกิดขึ้นนะครับหลังจากทะลุแนวโน้มขาลงที่ 61 บาทเนี่ยขึ้นมาได้นะครับ
ค่ะ
แนวต้านนะครับของตัวท็อปนะครับในระยะสั้นอาจจะมีโอกาสที่จะทดสอบแนวต้านที่ 65 นะครับแต่ว่าโครงสร้างในแง่ของภาพใหญ่เนี่ยมีสัญญาณในเชิงบวกที่น่าสนใจเพราะว่าผ่านแนวโน้มขาลงเนี่ยขึ้นมาได้แล้ว
ต้องมีจุด Stop Loss ไหมคะแล้วก็กลยุทธ์ในการถือควรจะถือในระยะเวลาประมาณไหนคะ
ครับสำหรับตัวของท็อปนะครับในแง่ของการเข้าซื้อในรอบนี้นะครับผมให้แนวรับที่บริเวณ 60 นะครับเป็นจุดตัดขาดทุนนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
61 เป็น เรียกว่าแนวต้านนะครับเพราะฉะนั้นการกลับย้อนกลับลงไปต่ำกว่า 61 ในรอบนี้เนี่ยจะเป็นสัญญาณที่ไม่ดีแล้วก็ถ้าหลุด 60 ในรอบนี้นะครับตัวท็อปจะกลายเป็นสัญญาณขายเพราะว่าเป็นลักษณะของการ fail ในแง่ของสัญญาณซื้อทางเทคนิคครับผม
ค่ะ
ตัวที่2นะครับจะเป็นตัวของ IRPC นะครับ ราคาหุ้นของ IRPC นะครับในช่วง 2 วันที่ผ่านมานะครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นที่ค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้มีการปรับฐานในช่วงสั้นนะครับแล้วก็แรงขายเนี่ยไม่ได้สูงมากเมื่อเทียบกับสัญญาณซื้อที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อพิจารณาจากการปรับตัวเพิ่มขึ้นทะลุผ่านแนวโน้มขาลงเช่นเดียวกันนะครับตัว IRPC มีโอกาสนะครับที่จะขยับขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่บริเวณ 4.50 ถึง 4.60 ในรอบนี้นะครับแล้วก็ให้รับสำคัญในรอบนี้สำหรับ IRPC เนี่ยเอาไว้ที่ 4.20 นะครับก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจในทางเทคนิคในกลุ่มโรงกลั่นนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็มี 2 ตัวเช่นกันนะครับโดยที่ตัวแรกนะครับจะเป็นตัวของ Delta นะครับ
โครนิกนะคะ ตัวไหนคะ เดล ต้านะคะ
การปรับตัวลดลงนะครับมาทดสอบแนวรับของเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันของตัว Delta เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจในแง่ของภาพทางเทคนิคนะครับแล้วก็มาดูจาก
ค่ะ
downside นะครับในแง่ของความเสี่ยงเนี่ยเราคิดว่าแนวรับของกรอบแนวโน้มขาขึ้นตรงนี้เนี่ยน่าจะรับอยู่นะครับในแง่ของการปรับตัวลดลงแล้วก็มีโอกาสดีดกลับเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนนะครับที่ผ่านมา ตัวของ Delta นะครับในแง่ของสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยเราคิดว่าน่าจะมีโอกาสนะครับที่จะฟื้นตัวนะครับกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านเนี่ยถ้าเป็นในภาพใหญ่อาจจะมีโอกาสกลับขึ้นไปบริเวณ100 หรือ 105 อีกสักครั้งหนึ่งนะครับแต่อาจจะต้องใช้เวลาสักประมาณต้นปีหน้านะครับแต่ว่าแนวรับที่บริเวณเส้น200
อืม ค่ะ ค่ะ
วันตรง 82 บาทถึง 82.5 ตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นจังหวะของการเข้าซื้อที่น่าสนใจในแง่ของภาพทางเทคนิคครับ
ต้องตั้ง Stop Loss ไหมคะ
จุด Stop Loss ในแง่ของตัว Delta นะครับอาจจะต้อง ขอแนวรับนะครับที่บริเวณ 81 นะครับก็คือการหลุดเส้น 200 วันเนี่ยลงไปแล้วก็ไม่สามารถ rebound กลับขึ้นมาได้ในช่วงสั้นครับผม
ค่ะ อันนี้เป็นตัวแรกนะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะ
ครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวของ KCE นะครับที่เป็นลักษณะของแนวโน้มขาขึ้นที่ค่อนข้างชัดนะครับทั้งในภาพระยะสั้นแล้วก็โครงสร้างในรอบประมาณ
KCE
1 ปีนะครับ
ค่ะ
KCE ในแง่ของสัญญาณทางเทคนิคนะครับภาพเป็นทิศทางขาขึ้นค่อนข้างชัดเจนแล้วก็มีการทำ new high ขึ้นมาได้ต่อเนื่องนะครับ แนวโน้มของตัว KCE ในภาพใหญ่นะครับน่าจะมีโอกาสที่จะขยับขึ้นนะครับไปทดสอบแนวต้านที่บริเวณ 75 บาทนะครับตามกรอบแนวโน้มขาขึ้นนะครับแล้วก็ให้แนวรับในช่วงสั้นเนี่ยเอาไว้ที่ 63 กับ 60 บาทนะครับอาจจะมีแนวรับที่ค่อนข้างลึกสำหรับ KCE แต่คิดว่าในแง่ของโครงสร้างเนี่ยเมื่อเทียบกับความเสี่ยงเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นจังหวะในการทยอยสะสมครับผม
ค่ะ ค่ะ ต้องถือยาวขนาดไหนคะ KCE
สำหรับ KCE นะครับเราคิดว่าอาจจะมี time frame ที่สั้นกว่านะครับตัวของ Delta นะครับก็คิดว่าในช่วงสักประมาณเดือนธันวานะครับน่าจะมีสัญญาณเรียกว่าที่ชัดเจนนะครับในแง่ของการปรับตัวเพิ่มขึ้นในรอบนี้ครับผม
เดลต้า ค่ะ ค่ะสุดท้ายค่ะย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายกันนะคะสำหรับวันนี้แล้วก็ภาพ1เดือนด้วยค่ะ
ครับสำหรับในแง่ของภาพทางเทคนิคนะครับตัวของ Set Index เองนะครับมีแนวรับสำคัญอยู่ที่บริเวณ 1,380 ถึง 1,370 นะครับแล้วก็ในช่วงสั้นเนี่ยเราคาดหวังการดีดกลับที่แนวรับสำคัญนะครับถ้าไม่มีการทำจุดต่ำสุดใหม่หลุด
ค่ะ
1,368 เราคิดว่า bottom ในรอบเดือนเนี่ยน่าจะผ่านไปแล้วแล้วก็มีโอกาสที่ Set Index ในรอบนี้จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 1,414 นะครับแล้วก็ถ้าเบรก 1,420 จุดได้ เราคิดว่าแนวโน้มขาลงในภาพใหญ่แล้วก็ในช่วง 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะสิ้นสุดนะครับอย่างน้อยๆ ถ้าไม่เป็นขาขึ้นเลย sideway นะครับน่าจะเกิดขึ้นในช่วงต้นปีหน้า แล้วก็น่าจะมีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 1,450 จุดในช่วงต้นปีหน้าสำหรับตัวของ Set Index ครับผม
ค่ะก็ยังมีโอกาสในการลงทุนอยู่นะคะค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์
ใช่ครับ
CIMB คุณธีรศักดิ์ธนวรากุลค่ะต้องกราบขอบพระคุณค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตาม
ครับ
Super Trader กันค่ะ